การกลับคืนสู่อ้อมกอดของพระเจ้า ก็คือวิมุตติหลุดพ้นนั่นแหละ เหมือนน้ำระเหิดระเหยไปเป็นไอ เป็นฝนตกสู่ดิน ลงแม่น้ำลำคลองแล้วไหลลงทะเล หรือ เหมือนความว่างในฟองสบู่กับความว่างของมหาอวกาศ มันก็เป็นความว่างอันเดียวกันนั่นแหละ เมื่อความว่างในฟองสบู่ละความเป็นอัตตาตัวตนได้ ฟองสบู่ก็แตกออก ความว่างในฟองสบู่ก็กลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความว่างของมหาอวกาศ เรียกว่าวิมุตติหลุดพ้น การกลับคืนสู่อ้อมกอดของพระเจ้า คือการกลับไปสู่ความเป็นมโนธาตุอย่างสมบูรณ์